สวยแค่ในภาพนิ่งแต่พอพูดหรือยิ้มแล้วดูโป๊ะมาก ฟิลเลอร์ที่ฉีดผิดตำแหน่งอาจจะทำให้ดูหน้าแข็งผิดธรรมชาติ แล้วดูไม่ละมุนก็เป็นไปได้ บริเวณปากและบริเวณใต้ตานะคะ เป็นตำแหน่งที่มีความละเอียดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูแต่รูปที่รีวิวนะคะ ให้ดูเคสของจริงว่าเคสนั้นน่ะฉีดไปแล้วอ่ะเป็นยังไง ดูธรรมชาติไหม บริเวณใต้ตากับปากนะคะ เป็นตำแหน่งที่ผิวบางมากๆ เพราะฉะนั้นคุณหมอควรจะต้องเลือกโมเลกุลให้เหมาะสมกับการที่จะวางฟิลเลอร์ว่าจุดประสงค์ของการวางฟิลเลอร์ เช่น บริเวณใต้ตาเราจะใช้ที่เป็นขนาดโมเลกุลกลางหรือโมเลกุลใหญ่เพื่อ support กระดูกที่ทรุดตัวเอ็นกล้ามเนื้อที่หย่อนแผ่นไขมันที่ฝ่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการใช้ฟิลเลอร์อีกโมเลกุลหนึ่งซึ่งมีขนาดที่เล็กแล้วก็มีความอุ้มน้ำได้ดีมากขึ้น ฉีด support ในผิวชั้นตื้นนะคะ เพื่อเก็บริ้วรอยเล็กๆ เก็บงานเก็บร่องต่างๆ ให้ดูเนียนมากขึ้น อันนี้ก็เป็นการ art อย่างหนึ่ง เป็นศิลปะของคุณหมอที่ใช้ในการเลือกฟิลเลอร์ให้เหมาะสมกับงานที่คุณหมอจะทำเพราะฉะนั้นแล้วนะคะฟิลเลอร์มันจะไม่ได้เป็นก้อนหรือเป็นลำอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ เข้ามาปรึกษากันก่อนได้ว่าฟิลเลอร์ที่เราจะเลือกใช้คือฟิลเลอร์โมเลกุลไหนฉีดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ รับรองว่าไม่แข็งไม่โป๊ะแน่นอนเวลาแสดงสีหน้า